จากวิดีโอที่แล้วผมทำคลิปเกี่ยวกับคำพูดที่ว่าการเปิดไฟฉายเท่ากับการเปิดเผยตำแหน่งของตัวเอง ถ้าใครยังไม่ได้ดูสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ส่วนวิดีโอนี้จะเป็นการรีวิวไฟฉายที่ผมใช้ในคลิป เพราะ Klarus เขาส่งไฟฉายตัวนี้มาให้ผมทดลองใช้งานครับ ต้องบอกว่า Klarus เนี่ยก็เป็นแบรนด์เกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฉายจากประเทศจีน ไม่ว่าจะเป็นไฟฉายแคมปิ้ง ไฟฉาย EDC พกพาทุกวัน ไฟฉายสำหรับงานซ่อมบำรุง รวมไปถึงไฟฉาย Tactical แต่คุณภาพต้องบอกว่าเขาไปไกลระดับโลกเลยทีเดียว เพราะมีการสั่งไฟฉายแบบต่างๆ เข้าไปใช้ในหลาย ๆ หน่วยงานทั่วโลก และเราก็จะเห็นว่ามีการเอาไฟฉายของ Klarus เนี่ยไปใช้เป็นพ็อปในหนังบางเรื่องอีกด้วย สำหรับไฟฉายติดปืนในคลิปนี้คือ KLARUS GL2 ซึ่งผลิตจากวัสดุ Military Grade เป็นอลูมิเนียม 6061 ทำสีดำด้วยวิธีการ Anodize น้ำหนักเบาแค่ 82 กรัม มาพร้อมกับตัวล็อกแบบ Quick Detach สามารถใส่และถอดไฟฉายได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อื่นเลย ตัวล็อกรางแบบปรับได้เข้าระดับ จึงรองรับปืนได้หลายรุ่น รวมไปถึงปืนที่ใช้รางแบบ Picatinny อีกด้วย ทำให้มั่นใจว่าไฟฉายจะติดกับปืนได้อย่างแข็งแรง และรองรับแรง recoil ของปืนได้ สวิตช์เป็นแบบ momentary ก็คือกดค้างไฟฉายก็จะติด เมื่อปล่อยไฟก็จะดับ หรือจะกดคลิก1ทีเพื่อเปิดไฟค้างไว้ แล้วกดอีกครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมดหรือปิดไฟก็ได้ โดยสวิตช์ก็จะมีให้ใช้งานทั้งสองฝั่ง สามารถใช้งานได้ทั้งคนที่ถนัดซ้ายหรือถนัดขวา หรือกรณีแขนข้างที่ถนัดบาดเจ็บ หรือจำเป็นต้องใช้มือรองในการยิงปืน ก็ยังสามารถใช้งานไฟฉายตัวนี้ได้ครับ โดยความสว่างของไฟฉายตัวนี้ทำได้สูงสุดคือ 1,000 lumens ความเข้มแสง 5,980 แคนเดลา สามารถส่องไกลถึง 154 เมตร และมีเลเซอร์แสงสีเขียวในตัวอีกด้วย สามารถปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้ ซึ่งส่วนตัวผมก็ชอบเลเซอร์สีเขียวมากกว่าสีแดงอะนะ เพราะว่ามันเห็นได้ชัดกว่า อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบและการใช้งานในสถานการณ์ที่แตกต่างของแต่ละคนเหมือนกัน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยเล็งยามคับขันได้ดีเลยทีเดียว โดยไฟฉายตัวนี้จะมีโหมดการทำงานทั้งหมด 5 โหมด คือ 1. โหมด High ความสว่าง 1,000 ลูเมน 2. โหมด Low ความสว่าง 100 ลูเมน 3. โหมด Strobe หรือแสงกระพริบ โดยต้องกดสวิตช์2ครั้งหรือ 3 ครั้งเพื่อใช้งานโหมดนี้ ซึ่งแสงไฟเนี่ยจะมีการสลับ pattern ระหว่างการกระพริบไวกับกระพริบช้าด้วย 4. โหมด High พร้อมเลเซอร์ และ 5 โหมดสุดท้าย โหมดเลเซอร์อย่างเดียว โดยการเลือกโหมดว่าจะเปิดหรือปิดเลเซอร์นั้น สามารถทำได้ด้วยการเลื่อนสวิตช์ที่อยู่ด้านบนของตัวไฟฉาย หากเลื่อนไปทางซ้ายสุดก็จะเป็นโหมดเลเซอร์ เลื่อนมาตรงกลางก็จะเป็นโหมดไฟฉายพร้อมกับเลเซอร์ และเลื่อนไปทางขวาสุดก็จะเป็นโหมดไฟฉายอย่างเดียว ก็สามารถเลือกใช้ได้ตามสถานการณ์ครับ ผมได้ลองทดสอบไฟฉายในหลาย ๆ ระยะให้ดูนะครับ แสงที่ส่องสว่างได้ก็อย่างที่เห็นในคลิปเลยครับ ซึ่งการใช้งานจริง เปิดแค่ 100 ลูเมน ถือว่าเพียงพอแล้วสำหรับการตรวจสอบเป้าหมาย เพราะบางทีเราใช้งานในอาคาร ถ้าเกิดว่าเปิดสว่างสุดเนี่ย ไฟฉายอาจจะส่องไปที่ผนังหรือกระจก แล้วมันก็จะสะท้อนกลับมาที่เรา ทำให้เราตาพร่าได้เหมือนกัน ไฟฉายตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 400 มิลลิแอมป์ใช้งานได้นานสุด 1 ชั่วโมงที่ความสว่าง high และใช้งานได้นาน 2 ชั่วโมง 20 วินาทีที่โหมด low โดยสามารถชาร์จไฟผ่านพอร์ต USB-C และมีไฟ indicator บอกสถานะแบตเตอรี่ด้วย ถ้าแบตใกล้หมดก็จะมีไฟสีแดงกระพริบครับ นอกจากนี้ไฟฉายก็ยังกันน้ำมาตรฐาน IPX6 และสามารถกันกระแทกที่ 1 เมตรด้วย ซึ่งไอ้กันกระแทกที่ 1 เมตรเนี่ยหมายถึงระยะปลอดภัยของมันที่มันตกแล้วไม่พังทันทีนะครับ ชิ้นส่วนภายในไม่แตกกระจาย ไม่ใช่ว่าตกจากที่สูงกว่านี้แล้วมันจะพังทันทีเลยนะ เพราะฉะนั้นก็สามารถเอาไปลุยได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ต้องห่วง เพราะ Klarus เขาก็มีการรับประกันไฟฉายถึง 2 ปี ส่วนอุปกรณ์ในกล่องนอกจากตัวไฟฉาย ก็จะมีสาย USB A to USB C 1 เส้นสำหรับเสียบชาร์จ อะแดปเตอร์เพื่อใช้กับราง Picatinny พร้อมสกรูยึดอีก 2 ตัว และประแจ L ที่เป็นไขควงแฉกกับไขควงปากแบน 1 ตัว เอาไว้สำหรับติดตั้งราง Picatinny และใช้ปรับเลเซอร์ได้ด้วย และสุดท้ายก็จะเป็นสมุดคู่มือการใช้งานกับโบรชัวร์ไฟฉายของ Klarus ครับ ส่วนข้อพิจารณาสำหรับไฟฉายของ KLARUS GL2 ที่ผมลองใช้งานมาสักพักก็คือ สวิตช์เนี่ยกดใช้งานค่อนข้างยาก คือต้องเขี่ยซ้ายหรือขวา แล้วสวิตช์มันก็ค่อนข้างแข็งนิดนึง ไม่เหมือนแบรนด์ S จากอเมริกาที่ผมใช้อยู่ สวิตช์ตัวนั้นจะเป็นแบบเขี่ยลง อันนั้นผมว่าใช้งานถนัดมือมากกว่า ส่วนสวิตช์กดติดปล่อยดับตัวนี้ต้องกดค้างอย่างน้อย 1 วินาที ถ้าปล่อยเร็วกว่านี้ จะเป็นการเปิดไฟฉายค้างไว้เลย ซึ่งบางจังหวะเราแค่อยากเปิดไฟฉายเช็คแค่แวบเดียวจริงๆ มันก็ทำให้เสียจังหวะ อาจจะต้องทำความคุ้นชินกับระบบไฟฉายตัวนี้สักหน่อย ต่อมาคือยางปิดพอร์ต Type C ต้องเช็คให้ชัวร์ว่าปิดแน่นแล้ว ไม่งั้นน้ำอาจจะเข้าได้ ซึ่งเขาเคลมว่ากันน้ำก็จริง แต่ไม่รู้ว่าเขาซีลที่พอร์ต USB เหมือนโทรศัพท์ด้วยหรือเปล่า หรือซีลแค่ยางภายนอกอย่างเดียว ก็ต้องระวังเป็นพิเศษหน่อย หากใครสนใจเจ้าไฟฉาย KLARUS GL2 ตัวนี้ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ KLARUS เลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีไฟฉายอีกหลายรูปแบบที่น่าสนใจให้เลือกดูอีกด้วย